สำหรับลูกค้าที่ถามหาตะกรุดทองคำแท้แบบขึ้นมือใหม่นะคะ อยากได้แบบหนาๆสวยๆแกะลายแบบลึกๆชัดๆห่วงเนื้อหนาใหญ่ๆนะคะซอก็ทำมาให้กับลูกค้าได้พร้อมเปลี่ยนกันที่หน้าร้านนะคะ ซึ่งก็มีหลายขนาดค่ะซึ่งตะกรุดชิ้นแรกนี้นะคะเป็นขนาด สิบเอ็ด มิลค่ะเหมาะมากสำหรับพระที่มีความหนาระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็มีความหนักระดับหนึ่งนะคะ ที่จะใช้กรอบแบบ เก้าสิบ ไปเลย ราคาก็ตามที่เห็นนี้เลยนะคะ น้ำหนักทองแบบจุกๆไปเลยค่ะ ห้า กรัมกว่าๆเกือบหกกรัมเลยนะคะ ข้อแตกต่างของกรอบตะกรุดแบบนี้นะคะ ก็จะเหมาะมากสำหรับคนที่มีตะกรุดตัวหลักตัวเด่นนะคะ น้ำหนักเยอะ แล้วก็อยากได้หน้ากว้างของตัวปลอกตะกรุดทั้งสองฝั่งที่มีความใหญ่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วก็เบิ้ลทองให้หนากว่าอีกระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นไซส์ที่ไล่ขึ้นมาที่ซอทำไว้ให้กับลูกค้าพร้อมเปลี่ยนที่หน้าร้าน ก็จะมีความหนาความใหญ่จุใจแกะลายลึกๆชัดๆค่ะสำหรับงานขึ้นมือนะคะ ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ ลูกค้าก็จะเห็นความสวยงามของแต่ละดอกที่ซอทำให้นะคะ ในแต่ละไซส์ที่แตกต่างกัน แกะลายลวดลายที่แตกต่างกันไปบ้างเล็กน้อยค่ะ ซึ่งน้ำหนักที่ถูกใช้นั้นนะคะ จะมากกว่ากรอบ แปดสิบ กว่า สอง เท่าตัวถึง สาม เท่าตัวในบางกรอบเลยนะคะ ดังนั้นดอกตะกรุดของใครที่เป็นเนื้อทองคำก็ดี หรือว่าเนื้อที่เป็นตะกั่วหรือว่าจะเป็นเนื้อโลหะอื่นๆก็ดีที่มีน้ำหนักเยอะนะคะซอขอแนะนำให้ใช้แบบนี้ไปเลยใครที่ชอบแบบเรียบๆแบบนี้นะคะ ที่ถามหาเยอะมากๆนะคะซอมี สิบสาม มิลอยู่ที่หน้าร้านแบบพร้อมรอเปลี่ยนเลยก็เป็นแบบสามหูนะคะหมายความว่าหูข้างบนแล้วก็ต่อเชื่อมเพื่อที่จะห้อยพระอีกองค์หนึ่งด้านล่างค่ะ ซึ่งก็จะมีขนาดไซส์ที่แตกต่างกันนะคะ ลูกค้าสามารถมาเช็ค ราคาและไซส์ต่างๆได้อีกนะคะ ซึ่งลูกค้าดูเบื้องต้นจากในคลิปนี้ได้เลยว่าเป็นขนาดกี่มิลและราคาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งแบบเรียบๆแบบนี้นะคะ กรอบสำเร็จรูปแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำเร็จเนี่ยจะไม่ได้ทำมา เพราะว่ามันเป็นทองที่หนากว่าปกติค่ะ หรือถ้าใครในชอบรูปแบบที่เป็นลักษณะฉลุลายนะคะ อันนี้ซอฉลุลายหลุยมาให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ ลายนี้ก็สวยเหมือนกันเลยค่ะ มีดอกตรงกลางมาด้วยนะคะ ใครอยากจะเสริมเป็นลายฉลุตรงกลางนะคะ ก็จะเหมาะมากซึ่งใครที่มีวัตถุที่อยากจะโชว์ผิวทั้งอันเลย แต่อยากให้เห็นแบบเป็นลายแบบเบาๆ งานฉลุนี่คือตอบโจทย์มากๆค่ะ ขนาดอยู่ที่ สิบสาม มิลนะคะ ลูกค้าวัดจากส่วนที่หนาที่สุดของดอกตะกรุดนะคะ ที่ไม่ใช่เฉพาะตรงหัวกับตรงท้ายนะคะ ตรงกลางถ้าพันอะไรไว้หนาตรงไหนก็วัดตรงนั้นนะคะ ซึ่งเป็นลายวินเทจที่ดูดีมีคลาสนะคะ เหมาะมาก ใส่กับหลอดใดๆก็ดูดีค่ะทางร้านให้บริการนะคะ อัดอะคริลิกแบบกันน้ำให้ฟรีอีกด้วยค่ะ หรือใครอยากจะได้หูตรงกลางแบบนี้ซอก็มีทำเผื่อไว้ที่หน้าร้านนะคะ ใครที่อยากจะห้อยพระเสริมตรงกลางแบบนี้นะคะ ก็มาจัดกันได้ตัวนี้ยังว่างพร้อมเปลี่ยนให้กับลูกค้าค่ะ หรือใครที่มีงบน้อยหน่อยมีพระองค์เล็กก็มาจัดแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีเหมือนกันค่ะส่วนใครที่ชอบจัดเต็มมากๆ จัดแน่นๆ จัด หนักๆนะคะซอทำเป็นงานฉลุลายฉลุลายเดินลวดทองนะคะพร้อมฉลุเม็ดทองไข่ปลา ต้องยกให้ปอกตะกรุดคู่นี้เลยค่ะถือว่าจัดไปจุกๆเลยนะคะสิบกรัมกว่าๆเกือบสิบเอ็ดกรัมนะคะราคาอยู่ที่เท่านี้เลยค่ะสำหรับตะกรุดไซส์ประมาณสักสิบสองมิลนะคะใครที่มีดอกที่เล็กกว่านี้ก็สามารถใส่ได้นะคะเพียงแต่ว่าเอ่ออาจจะใช้ตัวเสริมรองกันไว้ไม่ให้เขาขยับเขยื้อนค่ะช่างก็จะมีเทคนิคในการทำให้กับลูกค้าถ้าชอบในลักษณะที่ว่าใหญ่กว่าเดิมหน่อยแล้วไม่อยากรอนะคะส่วนงานลักษณะที่เป็นลงยาแล้วชอบของตะกรุดเป็นแบบสามชั้นนะคะแกะลายกระหนกลงยาสีดำแบบร้อนนะคะกรอบนี้ให้เขาเลยค่ะหนาจริงจัง มากๆเน้นดีเทลความกว้างของตัวดอกตะกรุดนะคะกินพื้นที่มาระดับหนึ่งซึ่งจะยาวกว่าทั่วๆไปเล็กน้อยและเน้นสีลงยาให้ดูโดดเด่นมากขึ้นส่วนใครที่เป็นตะกรุดดอกใหญ่ๆและอยากจะได้แบบฝังเพชรสวยๆฮารูฮาราแบบนี้นะคะซอก็แนะนำค่ะคู่นี้นี่จัดหนักมากเลยนะคะน้ำหนักบาทกว่าๆเลยนะคะใครที่มีตะกรุดที่หนักๆดอกเจ๋งๆนะคะใหญ่ๆสวยๆหรือใครที่มีองค์พระสวยๆอยากจะได้แบบห้อยคู่ก็มาจัดที่ดอกตะกรุดคู่นี้ได้เหมือนกันค่ะแบบไม่ต้องรอนานเลยนะคะพอทำมาให้กับลูกค้าพร้อมเปลี่ยนที่หน้าร้านนะคะใครสนใจกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok ทักแชทปักหมุดมาหาเราที่ปทุมธานีคลองหลวงหน้าตลาดสดไอยราชอบแบบไหนเลือกแบบไหนจะได้แบบไหนสั่งทำเพิ่มได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ